สวัสดีครับ
วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึง
นลินนะคะ ฉัตรนลินโชติจิรวราฉัตรค่ะ ก็เป็นนางแบบแล้วก็ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะกำลังจะประกวด Miss Universe ฝากพี่ทุกคนช่วยเชียร์ด้วยนะคะ
อ๋อครับผม มาวันนี้เป็นยังไงบ้างครับในการงานเครื่องสำอาง
สนุกมาก สนุกสนุกมากค่ะ งานพี่กระแตก็คืออยากมาร่วมงานอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ลิปเฉดสีต่างๆ เนี่ยสวยมาก แล้วก็มีเรื่องสายมูเข้ามาด้วย แล้วเราก็นางงามมันก็เป็นเรื่องสายมูเนี่ยมันคู่กันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ เรื่องการมูที่พี่ถามเมื่อกี้ใช่ไหมว่าลินเชื่อแบบนี้ไหมอะไรเงี้ย ส่วนตัวเป็นคนเชื่อนะคะ แต่ว่าเชื่ออย่างมีสติดีกว่า แล้วก็เวลาเรามูหรือเวลาเราเชื่อในสิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราทำงานนั้นๆออกมาได้ดีขึ้นอะเหมือนเป็น feel แบบเป็นแรงขับเคลื่อนเป็นแรงบันดาลใจ อยากให้มูอย่างมีสติเอางี้ดีกว่าทุกคนค่ะ
ครับแล้วจริงๆคือสนิทกับพี่กระแต
ค่ะ
สนิทกับพี่กระแต
ไม่เลยค่ะไม่ได้ชื่นชอบอย่างเดียวเลย อยากมาร่วมงานใช่ทุกๆคนวัยรุ่นทุกคนรู้จักพี่กระแตอยู่แล้ว ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวค่ะ
อืม ครับแล้วนอกเรียกได้ว่าแบบแล้วตอนนี้คือยังไงมีความพร้อมในเตรียมประกวดแล้วหรืออะไรยังไงเอ่ย
เตรียมพร้อมค่ะ เตรียมพร้อมเตรียมมาอย่างดี
ต้องเตรียมยังไงบ้าง
ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็เรื่องหุ่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ การสะสมประสบการณ์ต่างๆ ที่เมื่อก่อนนะขอบอกก่อนเนาะเมื่อก่อนลินประกวดมาบ้างแล้ว ก็ทำยังไงให้ไม่เก่าดูไม่เก่าไม่ซ้ำ ใช่ค่ะเนี่ยก็คือเตรียมการเบื้องต้น ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือเคยมีเวทีประกวดมาบ้างแล้วแล้วจากนั้นก็สะสมประสบการณ์แล้วจากนั้นก็คือปรับปรุงแก้ไข
เคยประกวดใช่ใช่ใช่ ใช่ทำยังไงไม่ให้พี่ๆเบื่อเอาอย่างนี้ดีกว่า
พูดอะไรกันนะ แล้วจริงๆจริงๆเรามี แรงบันดาลใจมาจากใครคนใดมาก่อนอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ลินนึกไม่ออกจริงๆนะว่าลินอ่ะชอบการเป็นนางงามตั้งแต่ตอนไหน คือเป็นด้วยตัวเองเลย คือชอบในการที่เราเดินอยู่บนรันเวย์เดินเดินอะไรอย่างเงี้ย แต่พอโตมาขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเรารู้สึกว่าการเป็นนางงามมันเป็นได้มากกว่านั้น มากกว่าที่เราเดินสวยๆอยู่บนเวที มันเป็นทั้งแรงบันดาลใจ เป็นตัวขับเคลื่อนของสังคมเด็กยุคใหม่ที่มาฟังเราเนี่ย ทัศนคติเราบ่งบอกให้ นำแนวทางเขาได้เลยอันเนี้ยลินเห็นคุณค่าตรงนี้มากกว่า ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าเตรียมความพร้อมเนาะแล้วนี่ช่วงใกล้ใกล้สงกรานต์แล้วมีแผนจะยังไงบ้างเอ่ย
ลินกลับไปอยู่กับครอบครัวค่ะที่ต่างจังหวัด แล้วก็ขอฝากทุกๆคนนะคะ สงกรานต์นี้ก็เที่ยวกันอย่างมีสติระมัดระวังนะคะ เรื่องอุบัติเหตุอย่าขับรถไวกันนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เฮงๆรวยๆค่ะ
ครับแล้วถ้าเกิดจะติดตามเชียร์น้อง
อ๋อยังไม่บายใช่ไหม
จะติดตามเชียร์น้องได้ที่ช่องทางไหนครับ บอก
ทาง Facebook นะคะฉัตรนลินโชติจิรวราฉัตรแต่เป็นภาษาอังกฤษเลยอาจจะยาวหน่อย ก็ อาจจะ <laughs> พิมพ์ไปอาจจะเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ
IG จะง่ายหน่อยก็จะเป็นฉัตรนลิน .ch เลยค่ะ
ครับผม
ฝากด้วยนะคะ
ครับก็ขอให้โชคดีในการประกวดและไงถ้าเกิดได้ไปเชียร์ไงเดี๋ยวจะติดตามข่าวอีกทีนึงครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่
สวัสดีครับ